ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน นะ หลังหวยออกนะครับ เรียบร้อยก็มาเจอกันนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ไอ้เจ้าชุดโครงสร้างสองตัวบนล่างนะ ผ่านนะครับผ่าน อ่า เดี๋ยว แปดหกสามล่างสองหนึ่ง นะครับ ก็ ยังผ่านไปด้วยดีนะครับสำหรับ ชุดโครงสร้างของเรา นะหกสาม สองหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวใส่สีเขาก่อน มันจะได้ ดูง่ายๆ นะไอ้เจ้าชุดโครงสร้างเนี่ยผมบอกแล้วนะอย่าประมาทเด็ดขาดซื้อยังไงก็ได้นะครับให้อยู่ภายในนี้ นะ ก็อันนี้มันเป็นใบเก่าที่เหลืออยู่ ผมไม่ได้ทิ้งไปนะ ไอ้เจ้าสองหนึ่งเนี่ย มันงวดนั้นมันออกสองสองหนึ่ง นะอันนี้ก็ชุดโครงสร้างงวดวันที่สิบหก เดือนสิบเอ็ดมั้ง เข้าบนนะสองสองหนึ่งก็คือ จากสามสิบหกชุดเราตัดเหลือแค่ยี่สิบชุดมั้งถ้าเราตัด แต่ถ้าสามสิบหกชุดนะส่วนใหญ่แล้วเขาเขาจะเข้าบนล่าง อันนี้ก็เป็น ซี ซี นะออกอะไรงวดนั้นศูนย์ สี่ สี่หรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะเป็น ซี ซี งวดที่ผ่านมาก็แปดสี่สามกับ หกหนึ่งนะอันนี้เป็นตัวกลับแต่บนก็ตรงนะครับสี่สาม แล้วงวดนี้นะครับ หกสามตรงสองหนึ่งตรงนะครับสำหรับไอ้เจ้าชุดโครงสร้างเนี่ย นะซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่ภายในนี้เนาะ โอเคชุดโครงสร้างผ่านไปนะครับ อ่า มาดูกันที่เลขล่างก่อนนะ เลขล่างนะครับไอตัวเด่นเนี่ย มาแค่ตัวเด่นเห็นไหมตัววิ่งผมก็กลัวว่ามันจะหลุด วิ่งจะหลุดก็จับก้าวใส่อีกมันก็ก็ยังไม่โดนอยู่ดีแต่ไอเจ้าสูตรเนี่ยสองสูตรเนี่ย มันเป็นสองสูตรนะที่ชนกันหนึ่งกับสองนะครับ ชนนี่ก็คือสูตรนี้ นะครับ สูตรล่าง ทำแล้วนะ อ่ามันไม่ชนงวดที่ออกสี่กับอ่าออกเก้าสี่เราได้ อย่างนี้ อันนี้ชนสามชนห้าชนศูนย์ชนสอง อ่าชนแปด งวดก่อนนั้นนะมันได้หกกับหนึ่งนะครับมันออกหกหนึ่งงวดนี้ ชนที่สองกับหนึ่ง สองกับหนึ่งผมก็เลยเอาเอาหนึ่ง สอง สอง หนึ่งเนี่ยไม่ได้จับด้วยกัน นะครับเพราะว่าเขาชนกันคิดว่าจะมาแค่ตัวเดียวแต่เขามาสองตัวนะออกสองหนึ่งนะครับ นะไอ้สลับเลขล่าง อันนี้หลักสิบบน อันนี้หลักสิบบน อันนี้เป็นเลขสามตัว บนที่ทำให้ดูนะครับไม่ผ่านนะ เนี่ยมันเป็นแปดเก้า แปดสี่ไปอย่างนั้นนะครับไม่ผ่าน หลักร้อยไม่ผ่านนะ เลขล่างนะครับ ไม่ผ่าน โอเคเรามาดูเลขบนนะครับ เลขบนไอ้สามชุดเนี้ยศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สาม แปด นะครับ อ่า ตอนที่ผมลงผมก็บอกมีโอกาสมาครบ นะ หลักร้อยเราไม่ผ่านนะครับเพราะว่าห้าหกศูนย์หนึ่งนะชนกันเยอะที่สุดก็คือศูนย์กับหนึ่งลองห้าหกงั้น หลักร้อยเราไม่ผ่านหลักสิบบนนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้ว อ่า ผมไปเลือกเอาเลขคู่ทั้งหมดอ่าเลขคู่ทั้งหมด นะครับ เอ่อ มันก็เป็นหลักสิบใช่ไหมผมเติมหลักสิบไว้ เป็นเลขหกเลขแปดเลขศูนย์เป็นหลักสิบอันเนี้ย ผมว่าจะมาเติมทีหลัง แต่คลิปล่าสุดนะครับก่อนหวยจะออกคือคือธกสออกแล้วนะผมมาเติมเลขสามให้ตัวเดียวนะมันก็ เป็นโต๊ดแต่พี่น้องก็คงจะไม่ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่นะครับ นะ คงจะไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้นะ ก็คือ เราคิดว่าหลักสิบเราเป็นเลขคู่แล้วเลือกตัวเด่นที่สุดมันก็มันเป็นเลขคู่สามตัวเลขคี่สามตัวนะครับถ้าเราหลักสิบเราได้เลขคู่ มันก็เราเลือกเลขคู่ก็คือหกแปดศูนย์ทีนี้ ผมดูระหว่างแปดใช่ไหมแปดกับหกเนี่ยแปดเนี่ยเขามีโอกาสน้อยมากนะครับคลิปก่อนๆผมอธิบายว่า ปีหนึ่งเข้ามาแค่ ปีละครั้งนะครับ ระหว่างหกแปดศูนย์ เพราะฉะนั้นศูนย์กับหกมีโอกาสเด่นสุดแต่เราก็ได้แค่โต๊ดอันนี้ผมเติมมาเติมก่อนหวยออกนะไม่เติม หลักหน่วยผ่านนะครับสิบบนผ่านหน่วยบนผ่าน ออกหกสามนะ ก็คือหก สามนะครับ แปดหกสามแต่เรา จับเป็นแปดหกสาม นี่เป็นสามตัว เหมือนกันนะที่จับให้แต่ผมคัดขึ้นไปโน้นผมคัดเอาตัวนี้ หกแปดสาม นะครับก็เป็นโต๊ะอยู่ดีก็ชุดเดียวกันนั่นแหละอ่าบางท่านก็ อาจจะดู ดูว่ามันเยอะไปนะครับแต่จริงมันเป็นเลขชุดเดียวกันผมคัดไปเห็นไหมหกหกสาม อย่างนี้หกหกสี่ก็คือหลักหน่วยของเรานั้นมันเป็นหนึ่ง สาม สี่ ห้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อ๋ออันนี้หลักสิบบนโดยตรงแล้วเรามีหลักสิบแบบคู่คี่อยู่สามสูตรนะครับหลักสิบแบบคู่คี่เรามีอยู่สามสูตรเราได้เลขคู่ทั้งหมดก็มาตามนัดนะครับมาตามเป้าหลักหน่วยชนกันเยอะที่สุดก็หนึ่งกับสามกับสี่ก็มาตามเป้านะครับ แต่ผมไม่ได้มาเขียนลงตรงนี้ให้หมดนะ อ่าแล้วนี่นั่นแหละใบนี้แหละใบสุดท้ายที่ว่าผมลง ก่อนหวยจะออก นะครับ มันมาแค่ล่าง นะครับก็คือชุดนี้ตัดจากชุดโครงสร้างมานะครับ ตัดจากชุดโครงสร้างมาจากสามสิบหกชุดเหลือสิบแปดชุดนะครับแต่ผมก็ยังเลือกผิดอยู่ดี นะแต่คิดว่าออกแน่นอนหนึ่งชุดแหละตามนั้นมันก็มาตามเป้านะครับสองหนึ่ง อ่า ผมจะให้ดูเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมถ้าท่านถ้าท่านนะครับได้ดูคลิปท่านจะเห็นว่าเนี่ย ก่อนที่ผมจะยกใบนี้ท่านจะเห็นแวบๆมาอย่างนี้เนี่ยเห็นไอ้พวกสีชมพูเนี่ยแต่ผมไม่ได้ให้ดูพวกนี้นะ อ่า ผมเน้นไปที่หกหนึ่งหกสามแต่สามตัวเราก็ไม่ถูกหรอก นะเพราะว่าหลักร้อยเรามันผิด นะจับก็ได้แค่หกหกสาม แค่นี้เองที่ว่าใกล้เคียงนะ ศูนย์หกสาม ห้าหกสาม หกหกสามใช่ไหมเพราะว่า หลักร้อยเรามันมันมีแค่นี้ไง มันก็เลยไม่ถูกแต่ ผมไม่ได้ให้ดูตรงนี้หรอก ผมจะเลื่อนไปอย่างนี้แล้วมาให้ดูพวกนี้เลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอ่อเราก็ ทำมาถูกทางบ้างแล้วล่ะนิดนึงนะครับเพราะว่า หลักสิบ เรามีหลักสิบโดยตรงแล้วก็หลักสิบคู่คี่เนี่ยใช้สามสูตรชนนะครับ นะชนกันที่สามสูตรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ง่ายขึ้นจากหลักสิบ ทั้งหมดหกตัวเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่สามตัวถ้าเกิดได้เลขคี่ก็จะเป็นเจ็ด เก้า หนึ่งถ้าได้เลขคู่ก็หก แปด ศูนย์แค่นั้นเองนะครับ และหลักหน่วยก็มีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะสี่ตัว งั้นถ้าสี่ สี่ สิบหกน่าจะเป็นสิบหกชุดบนตรง หรือถ้าโชคดีนะครับถ้ามันชนก็อาจจะเหลือน้อยตัวก็เหมือน เหมือนตัวนี้เราจะคัดมาใส่อย่างนี้นะ ก็อาจจะได้ตรงได้โต๊ดนะถ้าโชคดีเราก็อาจจะได้ตรง โชคไม่ดีแล้วก็อาจจะเป็นโต๊ดอย่างนี้นะก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ผมไม่ได้ขอค่าอะไรหรอกก็คือผมอยากรู้ว่ามีใครซื้อบ้างไหมตัวนี้นะแต่เท่าที่ดูคอมเมนต์น่ะก่อนหวยจะออกนี่ ทุกคนจะมองข้ามกันไปเยอะนะครับไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ หกแปดสามนี่ บางท่านบอกว่าชอบหนึ่งแปดสามอะไรอย่างนี้ บางท่านชอบอะไรอ่ะ นะหกแปดหนึ่งไปอย่างนั้นนะแต่ไอ้หกแปดสามเนี่ย ผมไม่เห็นคอมเมนต์นะครับมีมีใครตาม บ้างไหม นะครับ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยเด้อ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะถ้าผมอยากให้ ท่านถูกสักหนึ่งคนสองคนสามคนก็ยังดีเพราะว่าคลิปสุดท้ายนี่ผมลงไปแล้วรู้สึกว่าจะดูอยู่ประมาณพันกว่าคนเองนะครับเพราะว่าเวลามันน้อยเนาะ เออโอเคนะครับเดี๋ยว ถ้ายังไง ก็เดี๋ยวจะลงไอชุดโครงสร้างให้ก่อนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำมาเคลียร์ นี่ไอสูตรเด่นล่างสูตรนี้มันก็หนึ่ง สอง สามแล้วไอหนึ่งกับสองมันอยู่ด้วยกันไงมันก็เลยไม่ได้จับนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับก็จะลงอ่าไอตัวนั้นแหละ ไอชุดโครงสร้างให้ก่อนนะครับ เพื่อไป ไปเป็นแนวทางไว้งวดต่อไปอีกทีนึงนะ ว่าไอ โครงสร้างนั้นนะครับเขาจะมา มีคู่ไหนบ้างนะครับนี่ ไอ้สิบบนสามสูตรเป็นแบบคู่คี่นะไม่เกี่ยวกับหลักสิบบนโดยตรงอีกทีนึงนะครับ ถ้ามันชนกันอย่างเงี้ยเราก็โชคดีไปแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ชน นะครับมันไม่ชนมันมีอยู่สองงวดมั้ง นะครับ ไม่ชนเราก็ยังมีอ่าอีกสองสูตรนะครับที่ว่า พอไว้ใจได้เพราะว่า <coughs> ที่ผ่านมามันก็ผ่านไปแล้วนะครับนี่ของงวดที่แล้ว หลักสิบนะครับ สอง สี่ หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดมันเป็นเลขกู้ทั้งหมดนะครับหลักสิบของเรานะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โอเคเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะลง ในชุด โครงสร้างนี้ให้ก่อนนะครับว่า มันจะแนวทางวันนี้มันจะไป มีเลขเบิ้ลไหมมีเลขอะไรไหมนะครับมันจะได้กี่ชุดถ้าสามสิบหก ชุดเหมือนเดิมมันก็โอกาสที่ว่า บนล่างจะอยู่ในนี่แหละแต่ถ้าเกิดว่ายี่สิบชุดลงมานะครับ หายไปห่างกันแค่ สิบชุดอย่างเงี้ยเขาจะเข้าเฉพาะล่างหรือเข้าเฉพาะบนแค่นั้นเองนะโอเคนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันกับชุดโครงสร้างนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ